สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถไถดันดินครับ ถมที่นะฮะ ตอนนี้ครับ ถมที่แบบสูงครับผม เสียงลั่นๆ เลยครับ รถดั้มมาแล้วครับ มาแล้วนะฮะ <laughs> มาแล้วครับ เพิ่นจกดินอยู่พุ้นแล้วครับ มาแล้วครับ รถดั้มมาแล้วนะฮะ พอดีผ่านมา เลาะผ่านมาเจอนะฮะ ไปถ่ายให้ชมเบิ่งครับ บ่อดินก็อยู่บ่ไกลครับผม โอ้ย ควันแตกปุ๊บนะครับ ย้อนแสงนิดจักหน่อยนะครับ เพราะว่าแดดส่องนะครับ ดั้มขึ้นแล้วครับผม เห็นว่ารถแมคโครตักดินอยู่ทางพุ้นครับ บ่ไกล บ่ไกลครับ โอ้ย เสียดายแต่ย้อนแสง เอา พอได้แหน่จักหน่อยอยู่ดอกครับ
721 มีไหม
ครับ 721 มาครับ ไปแล้วครับ รถดั้มไปเทแล้วครับผม รถไถอยู่ทางนี้ครับ ลั่นๆ เลยครับผม ไปใกล้ๆ ครับ โอ้ อย่างลั่นเลยครับ เสียงรถไถ รถไถวัยรุ่นนะครับ ติดเครื่องเสียงพร้อมนะครับ คันนี้ครับ มาแล้ว บ่อดินบ่ไกลครับ รถดั้มมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่คันครับ รถดั้มครับ โอ้ เพิ่นถมสูงขนาดนะครับ เอ้า ดันครับ ดัน สายดัน รถดั้มมีประมาณห้าคันครับ อ๋อ แน่นอน แน่นอนครับ ทีมงานนี้ ทีมงานหยังน้อนี่น้อ ทีมงานหยังน้อครับ <laughs> มาแล้วครับ คันนี้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ซอยสองใบครับ คันนี้ครับ โอ้โห โอ้ย ถมแบบสูงนะครับ ถมขึ้นมาแบบสูงเลย รถดั้มมีแต่คันแบบโบราณนะครับ มีแต่รถ บ่แม่นรถใหม่ปานใดครับ โอ้ย มักแต่เสียงรถไถนี่แหละครับ ได้ใจคัก มา โอ้ย ดัน ดันเข้าไปครับผม เอาเลยลูกพี่ เอาโลด ดันเข้าไปคักๆ โลด ถมแบบลึกนะครับ มาอีกแล้วครับ รถดั้มมาอีกแล้วครับ มาตรฐาน มาตรฐานครับ ทีมงานนี่ครับ มาอีกแล้วครับผม ไปเร็วมาเร็วนะครับ เพราะว่าบ่อดินอยู่ใกล้ๆ ครับ คนละฟากท่งทั้งหมดแล้วครับ เมื่อแป๊ดๆ นี่ สามช่าจักหน่อยติล่ะ <laughs> เอาละ เอาละ เห็นกล้องแรงขึ้นเลยนะ เห็นกล้องแล้วแรงขึ้นเลยนะ โอ้ย เห็นกล้องแล้วแรงขึ้นทันทีเลยนะฮะ เอา ย่องเข้าไป ย่องเข้าไป หัวหน้า ย่องเข้าไป โอ้ย เสียดายแต่ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เอ้ย แต่ลมเด้อ แต่ลมเด้อ คันนั้นเด้อ สามช่าจักหน่อยเด้อ สามช่าเด้อครับ สามช่าเด้อ โอ้ จัดมาเต็มกล่อง เต็มกล่องเลยครับ บ่อดินบ่ไกลนะครับ โอ้ย คูโบต้า L5018 SP นะฮะ อย่างแรงเลยครับผม สามช่าเนี่ย สามช่าเนี่ย <laughs> สามช่าเนี่ยครับ สามช่า โอ้ย เอ้า ดันเข้าไปหน้าหกล้อพุ้น <laughs> ดันไปเลย โอ้ย เหยียบเข้าไป เหยียบเข้าไปคักๆ โลด เขาแถมมาให้เหยียบคักๆ แล้วคันเร่งนี่ โอ้ย พุ้นล่ะครับ เอาเข้าไปเลยครับ มาแล้วครับคันนี้ครับ โอ้ ถืกเลขบ่เนาะครับ 16 นี่ครับ รถไถนี่ นี่ละ หัวใจมันใหญ่กว่าตับแนวนี่แหละครับผม คนแฮงกว่ารถนะครับ เอา สายดันครับ สายดันครับ สายดัน ดัน ดันเข้าไปครับ โอ้โห โอ้โห ล้อฟรีจวดๆ เลย มาอีกแล้วครับคันนี้ครับ ไปแป๊บเดียวได้มาแล้วครับ บ่อดินใกล้ๆ เอ้า โอ้ย ควันออกแล้ว ควันออกแล้วครับ เกือบใจขาดครับ เอาจนเกือบใจขาดโลดจังยา ยกดั้มกันแล้วครับ คันนะครับ ยกดั้มแล้ว ขาดมาเต็มกล่องเลยแต่ละคัน โอ้ ดินคือติด ดินคือติดกระบะเหรอ เป็นดินไฮ่นา แรงเลยนะครับ รถไถครับผม โอ้ย โอ้โห โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับผม โอ้โห มาอีกแล้วคันนี้ครับ ต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลยครับ มาแบบต่อเนื่องเลยครับ โอ้ ถมแบบหลายนะครับ ต้องได้ใช้ดินแบบหลายครับ เพราะว่าเลิกแฮง ถมให้เสมอ น่าจะเอาเสมอกับถนนเนี่ยครับ เพราะว่าเป็นไฮ่นา มันเป็นไฮ่นา มันอยู่ต่ำ น่าจะเสมอถนนเลยนะครับ เอาเข้าไป ดัน เอ้ย ใจขาดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาจนใจขาดคาตีนพุ้นละครับ เพิ่นจังเซานะ โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็กราบลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ ผมสิได้ไปธุระของผมต่อแล้วครับ สวัสดีครับ เอา อย่าบวกกันเด้อ